เรื่องเราไปดูงานวิดีโอกันบ้างนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็น iPhone นะครับ ก็ถ้างานวิดีโอเนี่ยไว้ใจได้เป็นอันดับที่หนึ่งอันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับ idea two morrow Official นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ iPhone สิบหก Series ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปนะครับ ชอบตัวไหนใครจับจองตัวไหนหรือว่าซื้อตัวไหนไปยังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นรีวิวตัวเต็มของ iPhone สิบหก Pro Max นะครับสีไทเทเนียมทะเลทรายนะครับแน่นอนครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในรุ่นนี้นั่นก็คือหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นถึง หกจุดเก้า นิ้ว แล้วก็มาพร้อมกับชิป เอ สิบแปด ซึ่งชิป เอ สิบแปด เนี่ยได้ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นท็อปเลยนะครับ ซึ่งต่างจากรุ่นที่แล้วแหละนะครับ ตัวนี้น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบเจ็ด กรัมนะครับ ชาร์จไฟแบบเสียบสายเนี่ยได้ถึง สามสิบ วัตต์เลยนะครับ เป็น fast charge ที่เร็วจริงๆแล้วนะครับ ส่วนชาร์จไร้สายได้ ยี่สิบ วัตต์นะครับ Wi-Fi ตัวนี้เป็น Wi-Fi ตัวใหม่ครับ เป็น Wi-Fi เจ็ด นะครับ Bluetooth ห้าจุดสาม เป็นเวอร์ชันเดิมๆนะครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ตัวนี้ใช้ไทเทเนียมเกรด ห้า นะครับ ยังเป็นวัสดุตัวเดิมอยู่นะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับ เพิ่มความละเอียดเลนส์ สี่สิบแปด ล้านมาเพิ่มอีกหนึ่งเลนนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลืออีกแค่เลนเดียวที่ใช้ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้นะครับได้ซูมไม่เสียรายละเอียดแบบเป็นธรรมชาติเลย ห้า เท่านะครับ พร้อมกับเพิ่มปุ่ม Camera Control ด้านข้างขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ iPhone สิบหก Series ทุกรุ่นเลยนะครับ ดูเหมือนจะเกิดประโยชน์มากน้อยแค่ไหน ก็ไม่รู้นะครับกับปุ่ม Camera Control เนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลยนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ iOS สิบแปด นะครับ ตัวเต็มก็สามารถดาวน์โหลดกันได้แล้วนะครับ ราคาเท่าเดิมครับ ไม่ได้ขยับขึ้น ไม่ได้ขยับลงนะครับ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่นนี้นะครับ แต่สำหรับรุ่นอื่นนะครับ มีการขยับขึ้นขยับลงตามความละเอียด แล้วก็รุ่นของ iPhone ที่เราเลือกซื้อด้วยนะครับ ทีนี้เราไปดูงานวิดีโอกันบ้างนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็น iPhone นะครับ ก็ถ้างานวิดีโอเนี่ยไว้ใจได้เป็นอันดับที่หนึ่งอันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับ เก็บแสง flare เก็บแสง white balance เรียบเลยนะครับ แต่จะบอกว่ายังไงแล้วนะครับ กล้องมือถือนะครับ ก็ยังไม่สามารถเก็บแสง flare ได้ครบทั้งหมด ถ้าสังเกตดีๆในวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ครับ มันจะมีตัวจุดเขียวๆเนี่ยวิ่งตามอยู่นะครับ แสง flare ยังเก็บไม่สนิทนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของภาพถ่ายเนี่ยนะครับ สีของ white balance iPhone สิบหก Pro Max รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเร่งสีขึ้นมาได้จัดจ้านขึ้นจาก iPhone สิบห้า Pro Max รุ่นเดิมนะครับ เพราะว่ารุ่นเดิมเนี่ยสียังดูตุ่นๆอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้สีจะจัดขึ้นมานิดนึง ทำให้สีของการถ่ายอาหารเนี่ยดูน่ากินมากขึ้นนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าพูดในมุมของการใช้งานหรือว่า สีที่เห็นเนี่ยก็ยังสู้กับทางฝั่ง Android ไม่ได้อยู่ดีครับ เพราะว่าเรื่องของการเร่งสีเร่ง contrast เนี่ยก็ถือว่ายังเป็นรองอยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าถามว่าดีจากรุ่นเดิมไหม ก็ต้องตอบตามตรงว่า iPhone สิบหก รุ่นนี้นะครับ ก็ดีกว่าเดิมนั่นแหละครับ ส่วนในเรื่องของ skin tone เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลส่วนตัวจริงๆนะครับ เพราะว่าบางคนชอบ skin tone แบบ iPhone บางคนชอบ skin tone แบบ Android อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลือกซื้อเลือกหาในแบบที่ตัวเองชอบกันแล้วกันนะครับ เรื่องต่อไปที่เราจะ test กันนะครับ นั่นก็คือเกมนะครับ เราไปเริ่มกันที่เกม Call of Duty นะครับ เกมนี้นะครับ โอ้โห เปิดมาทีแรกอ่ะ ผมเห็นคือมันมีความสมจริงสมจังมากเลยนะครับ อันนี้ขนาดว่ายังไม่ได้ปรับ frame rate แบบสูงสุดนะครับ ถ้าหากว่าปรับ frame rate สูงสุดภาพรับรองว่าเนียนมากเลยทีเดียวนะครับ จากการ test เนี่ยเล่นผ่าน สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ถ้าหากว่ามีความร้อนอุ่นๆนะครับ มีการหน่วงบ้างนะครับ แต่ถามว่ากระตุกไหมต้องบอกว่า ยังไม่เจอนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้เล่นหลายเกมไม่ได้เปิดหลายแอปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวถ้าผ่าน หนึ่ง สัปดาห์ไปแล้วนะครับ จะมารีวิวอีกทีหนึ่งว่าหลังจากที่ใช้งานไปเต็มๆแล้วครับ รุ่นนี้เล่นเกมเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับตอนนี้นะครับ บอกได้เลยว่าถ้าใครเอาไป stream เกม cast เกมเนี่ยไม่ผิดหวังแน่ๆครับ อีกหนึ่งเกมเนี่ยที่จะต้อง test นั่นคือเกมของ อาร์ โอ วี นะครับ การเข้า fight การเข้าบวกนะครับ หรือว่าการถอนการมดออกจากพื้นที่นะครับ ไม่ delay เลยล่ะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าทำเพื่อความรู้สึกส่วนตัวนะ เทียบกับ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ย มันมีการหน่วงหรือช้าในเฟรมอยู่บ้างนะครับ ถ้าเป็น iPhone สิบห้า นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะพูดถึงเรื่องของการอัดหน้าจอหรือว่าการ stream เนี่ย มันจะกระตุกก่อนกระตุกไวกว่านะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็น iPhone สิบหก Pro ตัวนี้นะครับ มีมีไหมมีครับ แต่ว่ามันจะ delay หรือว่าช้ากว่านะครับ แล้วก็ระยะเวลาที่มันเป็นปัญหาเนี่ยนะครับ มันน้อยกว่านั่นเองนะครับ ก็ถือว่า ซี พี ยู เอ สิบแปด ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ ก็จัดการพลังงานมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการระบายความร้อนรุ่นนี้นะครับ ต้องเล่นไปนานมากจริงๆนะครับ มันถึงจะมีอุ่นหรือว่ามีร้อน แต่ถ้ารุ่นเดิมเนี่ยบางทียังไม่ถึง สิบ นาทีเลยร้อนแล้วนะครับ ก็ถือว่ารุ่นนี้แก้ปัญหาตรงนี้มาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับ ถ้าหากว่าเราเอาไว้ดูฟุตบอลนะครับ หรือว่าดูหนังดูอะไรพวกนี้นะครับ คือเต็มจอเต็มใจแน่นอนแหละครับ เพราะว่าหน้าจอมันขยายแบบขอบจอ bezel อ่ะมันบางมากๆเลยนะครับ ไปดูเรื่องของการใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับแอปแรกนะครับที่เราลอง test ลองใช้งานกันก็คือ TikTok นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ เรื่องของการไถไถ feed การสไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะครับ หรือว่าการถ่าย TikTok นะครับ การไลฟ์สด TikTok เองก็แล้วแต่นะครับ ถือว่าสอบผ่านตรงนี้นะครับ ไปกันที่แอปตัวต่อไปครับ Instagram นั่นเองนะครับสำหรับการ อัปโหลดพวก ไอ จี Story นะครับ ถือว่าทำได้ดีลื่นไหลสำหรับ iPhone แล้วนะครับ ไอ จี Story เนี่ยผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ แต่สำหรับการใช้งานอื่นๆของ ไอ จี เนี่ยก็ถือว่าการทำงานปกติเลยนะครับ แอปต่อไปนะครับที่จะนำมาทดสอบกันนะครับ นั่นก็คือ Twitter หรือว่า X นั่นเองนะครับ การถ่ายฟีด การอัปโหลด ไม่ว่าจะเป็นอัปโหลดไฟล์ อัปโหลดข้อความเนี่ยถือว่าตอบสนองนะครับทำงานได้อย่างรวดเร็ว อีกแอปหนึ่งที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ นั่นก็คือ YouTube ครับ ถ้าหากว่าใครเอามาเสพโซเชียลมีเดียสายเนี้ยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์เลยละครับ เพราะว่าหน้าจอเขามีขนาดใหญ่นะครับ ถ้าหากว่าดูแนวนอนเนี่ย มันใหญ่กว่าตัว สิบห้า Pro Max นะครับ แบบเห็นได้ชัดเลย ถ้าหากเราเอามาดู YouTube นะครับ อีกแอปหนึ่งนะครับที่จะทดสอบกันก็คือ Facebook ครับ Facebook ไร้ปัญหาอยู่แล้วครับ เรื่องของการอัปโหลดดาวน์โหลดนะครับ หรือว่าการถ่ายฟีดนะครับ ถ้าเน็ตแรงๆเนี่ยก็ขึ้นปื๊ดป๊าดเลย อีกแอปหนึ่งที่นำมาทดสอบกันนั่นก็คือเว็บตูนครับ เผื่อน้องๆหรือว่าพี่ๆนะครับ เอาไว้อ่านพวก อีบุ๊กอะไรครับ ก็ถือว่าให้อารมณ์ในการแสดงผลของคอนเทนต์แอปพลิเคชันนี้ได้เต็มหน้าจอเต็ม full screen เลยนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันต่อไปนะครับ Netflix นะครับ ได้ความละเอียด แอล วัน อยู่แล้วครับ ถ้าหากใครเอาไปดูเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วที่สำคัญคือระหว่างที่เรากำลังเล่น Netflix อยู่ครับ เราสามารถที่จะลากตัวตัวกรอบหน้าจอตัวนี้นะครับ ไปด้านบนก็ได้ด้านข้างก็ได้ หรือว่าจะซ่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ฟังเป็นเสียงเพื่อ Netflix เนี่ยมันมีการ talk รายการทอล์กโชว์อะไรเงี้ยเราอาจจะฟังเสียงอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วปิดหน้าจอนะครับ เสียงมันก็ยังแสดงผลอยู่ เรื่องต่อไปที่นำมาทดสอบกันนั่นก็คือเบราว์เซอร์หรือว่าเว็บไซต์นะครับในการเปิดเนี่ยก็ถือว่าตอบสนองในการที่จะเข้าเว็บได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ไม่ค่อยกระตุกครับ เรื่องของการแสดงภาพเนี่ยก็ถือว่าเรียกขึ้นมาได้รวดเร็วทันใจนะครับสำหรับการรีวิว iPhone สิบหก Pro Max ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใจกับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ